เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ให้เราภาวนาอุทิศแด่ ยอแซฟ ธวัช พันธุมจินดา
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญอาเมน
วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน พระเยซูเจ้าข้า
โปรดช่วยเราให้พ้นขุมไฟนรก โปรดนำดวงวิญญาณทุกดวงให้รอดสู่สวรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องการพระเมตตาของพระองค์มากที่สุด
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน